สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง 1000-7 นะครับ วันนี้ก็ จะมาฟาร์ม 1 ชั่วโมงที่ lab กันนะครับ โอเค lab คือตรงไหน เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค คือผมเดาไว้ก่อนแล้วในคลิปที่แล้วว่าสถานที่ตรงนี้อาจจะฟาร์มได้เยอะ มากกว่า MT Magnus นะครับ เพราะว่า ด้วย loop มันง่ายมากๆด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันนะครับ ผมอยากจะให้พวกคุณที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่า ผมจะขึ้นภาพตรงนี้ให้ดูแล้วกัน ปึ๊บ คือ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆที่ให้ผมทำต่อแล้วกันนะครับ โอเค ก็บ่นไว้แค่นี้แล้วกัน คราวนี้เรามาดูเนื้อหาของคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับ โอเค ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 9,900 นะครับ เป็น 9,900 เดี๋ยวผมจะหักออกไปตอนสุดท้ายแล้วกันนะครับ ว่าจะเหลือเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้ผมลืมออกแล้วผมในห้องแล้ว ผมก็เลยขี้เกียจกลับไปออกนะครับ เอาออกนะครับ ตอนนี้ก็ สำหรับ ไอเทมผมก็เอาออกหมดแล้วนะครับ โอเค เราจะมาฟาร์มแบบดูกันให้เต็มอิ่มเลยนะครับ วันนี้ก็ได้เท่าไหร่ ตอนนี้ก็มี PSE Climax อยู่นะครับ ก็ไปเลย ผมจะฟาร์มให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่ามัน loop ที่นี่มันประมาณไหน เพราะว่ามันผมว่ามันง่ายมากๆอ่ะ มันไม่ต้องโดดขึ้นโดดลงอะไรอย่างงี้ด้วย โหแล้วคนเยอะมากครับ ครับก็ประมาณนี้แล้วกัน อยู่ดีๆคนก็หายหมดเฉยเลย หายไป3คนนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะฟาร์มไป1ชั่วโมงแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงยี่สิบ นะครับ ผมจะฟาร์มไปจนถึงบ่าย 2:20แล้วกันวันนี้ นะครับ อาจจะ late ไปสัก ไม่ใช่ late อาจจะเลยไปประมาณบ่าย 2:30นะครับ เพราะว่าด้วย ผมให้ไปเลยประมาณ10นาที ด้วยแบบว่าคนมันอาจจะออกไปอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆก็20ก็ได้ครับ แต่ผมแถมให้อีก10นาทีแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูเงินที่ได้จากตัวมอนก่อนนะครับ เฉพาะตัวมอนนะครับ ได้ประมาณ 38,000 นะครับ อันนี้คือเอาเงินตอนต้นคลิปออกแล้วนะครับ ผมไปเอาออกเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาดูของที่ drop จากมอนนะครับ ใน 1 ชั่วโมง คือผมเกมหลุดไปครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ก็เหมาะเจาะกับที่ฟาร์ม 10 นาที ก็ไม่เป็นไรครับ คราวนี้เรามาดูที่ item ก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามัน drop อะไรมาบ้าง คราวนี้ Inventory นี่คือเต็มเลยนะครับ เต็มร้อยเลยนะครับ คราวนี้ผมจะขายทั้งหมดก่อนเลยเหมือนเดิม โอเค ตอนนั้นก็บวกมาอีก 4,400 นะครับ จาก 3,800 ก็บวกมาอีก 4,400 นะครับ 4,000 ละกันบวกเป็น 4,000 จาก Inventory นะครับ คราวนี้เรามาดูที่ Drop Stone บ้างครับ มี 52 ชิ้นนะครับ เราก็ขายไปให้หมดเลย โอเคปึ๊บ ได้มาอีก 2,800 นะครับ 2,800 ก็จาก 42,000 บวก 2,000 3,000 แล้วกัน ผมตีเป็น 3,000 แล้วกัน โอเค ก็เป็น 4,000 45,000 นะครับ ก็เป็น 45,000 คือการฟาร์มของรอบนี้ก็ได้ประมาณ 45,000 นะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ 1 ชั่วโมงที่แลบนะครับ เยอะมากๆสำหรับของที่ drop จากมอน แล้วก็เงินที่ drop จากมอนนะครับ คราวนี้เรามาดูของที่นำไปขายที่เรา drop ได้ในชั่วโมงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูที่ร้านค้าก่อนเลย โอเค ผมจะเอาแค่ของ4 ดาวเท่านั้นนะครับ เอามาขายในตลาดนะครับ เรามาดูกันว่าชั่วโมงนี้เราได้อะไรดีๆมาบ้างนะครับ โอเค นี่ก็คือของทั้งหมดที่ drop ในชั่วโมงนี้นะครับ มีทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ เป็นของ4ดาว คราวนี้เรามาเช็คราคาแต่ละชิ้นกันก่อนเลยแล้วกันครับว่าได้ราคาเท่าไหร่ ก็ประมาณ 31,000 นะครับ บวกกับอันเดิมที่ได้จากมอนที่ drop ไปอีกก็ประมาณ 76,000 นะครับ ชั่วโมงนี้เราได้ตังมา 76,000 ถ้าเกิดเรานำมาขายตลาดนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ต่อ 1 ชั่วโมง 76,000 นะครับ โคตรเยอะเลยนะครับ คราวนี้ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับที่แลบโอเคครับ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับ ในการไปฟาร์มในแต่ละชั่วโมงนะครับ เอาไปคำนวณกับของที่เราอยากได้ หรือว่าเอาไปนำไปตีบวกต่างๆนะครับ ก็คือต่อไปก็จะเป็นที่ Forest นะครับ ที่ผมคิดไว้ Forest อาจจะไม่ได้เยอะเท่า Lab แต่ก็อาจจะมากกว่า MT Magnus นะครับ นิดนึงนะ ผมคิดว่านะ คือแค่ผมดูจากโดยรวมรูปหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ผมคิดว่าอาจจะได้เยอะกว่า Magnus แต่อาจจะได้น้อยกว่า Lab นะครับสำหรับใครที่อยากได้ตังค์เพียวๆโดยที่เราไม่ได้ไปขายของในร้านค้านะครับ ก็ที่นี่ผมคิดว่าน่าจะเยอะที่สุดแล้วนะครับสำหรับการฟาร์ม 1 ชั่วโมงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมนะครับ ให้ได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมก็จะมาตอบทุกๆคอมเมนต์เลย ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ลาไปด้วยภาพกลางคืนของ Central City แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ